สวัสดีค่ะ อูโตต้าเจริญค้านะคะเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะคะ ก็คืออยากจะทราบว่าอูอยู่สาขาไหนใช่ไหมคะ อูอยู่สาขาโพธารามนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวราชบุรีก็แวะมาหาอูได้นะคะ มาชมรถกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกหวยกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครถูกหวยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะมาสู้กันด้วยกันนะคะ ถ้าไงคิดจะออกรถทำเงินล้านติดต่ออูมาได้เลยนะคะ 0994162929 นะคะ ตัวรถนะคะ ราคา Revo นะคะ 2.8 อยู่ที่ราคา 604,000 บาทนะคะ
ตัวรถจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสี silver สีขาว แล้วก็สีเทาดำนะคะ
ชุดต่อเติมอุปกรณ์นะคะ ถ้าคุณลูกค้าทำแค่ช่วงล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่ต่อเติมพวกคอกอะไรนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 70,000 นะคะ 74,000 บาท จด ใส่ล้อแม็กครบชุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 105,000 บาทนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ที่อูให้ชมวิดีโอตัว ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นวิดีโอที่ลูกค้าออกรถกับอูไปนะคะทำไมลูกค้าถึงมาเลือกให้ อูรับใช้บริการนะคะ บริการถ้าไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ